นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับนี่ ปลาช่อนนานะครับ ตัวเบ้อเร่อเลย เดี๋ยววันนี้เราก็จะให้ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นลุงเบิ้มหรือป้าจวนนะครับ โชว์ฝีมือการทำ กับข้าวมื้อนี้นะครับ จากวัตถุดิบ ก็คือปลาช่อนนา เนี่ยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
เผ็ด
นี่ครับ
ผัดเผ็ดปลาช่อน
นี่ครับอันนี้เป็นปลาช่อนนานะครับ
ปลาช่อนนา
นี่ครับตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ
ตัวละโลกว่า
โลกว่า สุดยอด นี่ นี่ครับโอ้โหพุง ไข่มีไหมเนี่ยอันนี้พุงปลาเนาะ
ไม่มีค่ะ ท้อง
พุงปลานะถ้าทอดนี่ถ้ามันเยอะๆนะทอดนะลุงเบิ้มนะ
นี่ไงพุงนี่พุงนี่
อ๋อนี่เห็นไหม โอ้โหตัวเบ้อเร่อครับท่านผู้ชม
ตัวโลกว่าเนี่ยตัวนี้
แล้วตัวโน้นด้วยนะครับ
ตัวนี้เล็ก
ตัวนั้นเล็กไปนะครับ
นี่ปลาดุก นี่ปลาดุก
นี่มัน เดี๋ยวให้ลุงเบิ้ม ครัวปลาให้เสร็จก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำผัดเผ็ดปลาช่อนนาเนาะลุงเบิ้มเนาะ โอเคครับเดี๋ยวให้ลุงเบิ้มจัดการกับปลาก่อนเนาะ
พริกเปล่า
นี่นะครับเป็นปลาช่อนนานะครับ ที่จับได้ใหม่ๆเลยสดๆนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ปลาช่อนนาตัวใหญ่มากเลยเนาะ โลกว่าใช่ไหมลุงเบิ้ม นะครับทำเสร็จแล้ว
มันไม่เจ๊เลยเลย
ครับลุงเบิ้มก็กำลังโขลกพริกแกงนะครับพริกแกงโขลกเอง ใส่ผิวมะกรูดด้วยเนาะลุงเบิ้มเนาะ หอมเลยนะกลิ่นมาเลยเนี่ย
ตะไคร้มะกรูด ครับ
หอมมากครับท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ลุงเบิ้ม โขลก เครื่องแกงก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการผัดหอมเลยขนาดยังไม่นั่นนะ เครื่องมีอะไรบ้างนะครับลุงเบิ้ม
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
ก็
กระชาย
กระชาย แล้วก็
พริกไทยสด
พริกไทยสด ใบมะกรูดพริกไทยสดอะไรอะไรกัน
นี่เนาะ ต้องใช้
ถั่วลิสง
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
ครับ โอเคเดี๋ยวให้ลุงเบิ้มทอดปลาให้เสร็จก่อนเนาะตอนนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายทำตอนนั่นอีกทีนึงครับตอนนี้ลุงเบิ้มก็เอาเครื่องแกงลงไปแล้วเนาะลุงเบิ้มเนาะ
ครับครับครับ
เดี๋ยวหมุนกล้องมาทางนี้ดีกว่าเพราะว่า นี่เครื่องแกงโขลกเองครับท่านผู้ชม นี่ นะครับ วันนี้นะครับ ผลงานของเชฟลุงเบิ้มนะครับ มาทำให้กับข้าวให้ลูกๆหลานๆได้กินกัน กับเมนูอะไรนะครับลุงเบิ้ม
ผัดเผ็ดปลาช่อนนา
ผัดเผ็ดปลาช่อนนานะครับ นี่นะครับ ต้องทอดก่อนนะครับ พอทอดก่อนแล้วก็จะนี่นะ
ทอดให้กรอบ
หอมเครื่องแกงนะลุงเบิ้ม อย่างไฟเนี่ยเราก็ต้อง ช่วงไหนปรับไฟยังไงครับลุงเบิ้ม
ไฟอ่อนก่อนผัดพริกให้หอมก่อน ผัดพริกให้หอมก่อน
เราก็ดูน้ำมันเอา น้ำมันเต็มหน่อยนึงนะครับ หอมมาก แต่ไฟนี่ก็ต้องดูเป็นระยะระยะนะอ้าวทีนี้ปลาช่อนลงแล้วครับ
ครับ น้ำหน่อย
เติมน้ำหน่อยนะครับ ได้กลิ่นนี้หิวข้าวเลยลุงเบิ้ม นะครับ ตอนนี้กำลังคลุกเคล้านะครับเครื่องแกงกับเนื้อปลานะครับให้เข้ากัน นะครับ อย่างเครื่องแกงนี่ลุงเบิ้มปรุงไปยังครับหรือยังครับ
ปรุงไปแล้ว
มาปรุงไปแล้วเนาะ ก็จะใส่อะไรประมาณยังไงครับลุงเบิ้ม
ใส่พอประมาณ
เอาตามที่เราชอบเนาะ
ข่าตะไคร้ที่มะกรูดพริกแกง
ครับ แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาตามเราชอบเนาะน้ำปลา
พอประมาณ
ครับผงนัว น้ำตาลพวกนี้เนาะลุงเบิ้มเนาะ
ครับครับ
ที่จะเพิ่มเติมไป กินน้ำลายเลยครับดัง <laughs> หอมมากครับท่านผู้ชม สุดยอดครับ
ใส่น้ำหน่อยใส่น้ำหน่อย
ครับใส่น้ำหน่อย
แห้งไป
ครับ โหถ้าตามร้านนี่เนาะถ้ากระทะอย่างนี้ หลายตังค์เนาะลุงเบิ้มเนาะ
ใส่น้ำตาลหน่อยนึง
น้ำตาลมาแล้วนะครับนี่ ก็ใส่ประมาณนี้1 ช้อนโต๊ะนะครับนี่ ช้อนครึ่งช้อนครึ่งนะครับ
มีอะไรนะ ใส่ผงชู
ผงนัวผงนัว
รสหน่อยหนึ่ง
ผงนัวนะครับนี่ ถ่ายไปคือน้ำลายไปนะครับ นะครับกลิ่นเริ่มมาครับท่านผู้ชม
ใส่ เครื่อง
ใส่เครื่องลงไปนะครับนี่ครับ นี่ครับ พริกไทยหน่อย
ไทยอ่อน น้ำแห้งเติมหน่อยหนึ่ง ช่อนทอดกรอบมาก
ครับ อย่างระดับไฟเนี่ยต้องดูเรื่อยๆนะลุงเบิ้มเนาะ พอเราใส่เครื่องอะไรลงไปเนาะเราก็ต้องเพิ่มความแรง
ครับ
ของไฟ นะครับ จริงๆถ้าเป็น ไฟแดงลุงเบิ้มจะเขาเรียกอะไรนะนี่นะครับมานิดนึงมานิดนึงนะครับ นี่เห็นไหมครับ นะครับ ก็มาทำกับข้าวให้ลูกๆหลานๆนะครับวันนี้
เรียบร้อย
ครับเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมนี่นะครับ หน้าตา ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ โอ้ท่านผู้ชมสุดยอดมากนะครับนี่ นะครับท่านผู้ชมกินข้าวกัน นี่ ท่านผู้ชม สุดยอดมากครับ นี่มีสลัดด้วยเครื่องแกงอยู่ตรงนี้ นะครับท่านผู้ชมนี่ ก็จะมีการแต่ง นะครับ โรยไม้มะกรูดหน่อยนึง นะครับ
ใช้ได้
นี่นะครับท่านผู้ชมสุดยอด ผัดเผ็ดปลาช่อนนาครับท่านผู้ชม
ปลาทุ่งปลาช่อนนา มาจากบางม้าด้วยมาจากสุพรรณด้วยนะเนี่ยปลาช่อน
ครับผม